หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม แล้วหัวขโมยเล่า เจิ้นก็วางได้ยินเสียงเกือกมาดังมาจากด้านหลังและสั่งให้คนขับรถมาจอดข้างถนนเพื่อเปิดทางอีกคอระ ซึ่งหนึ่งให้ผู้อื่นสามารถสัญจรได้เมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยนี้เขาก็ตกใจเบิกตาคู่โตเหมือนระฆังทองแดง พูดตะกะบุกตะกักและอุทานห้องนายท่านห้องท่านท่านกับท่านหลิงเหตุใดมาอยู่ที่นี่ได้ เจิ้นถั่วกงเจ้าพูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายได้รับสัญญาณที่ส่งจากดวงตาของเขา ไม่เปิดเผยตัวตนของตนเองออกมาจักรพรรดิเจ้าหนึ่งก็ยิ้มด้วยความซุกซนเล็กน้อยทำไมเส้นทางด้านนี้ มิได้เป็นเส้นทางส่วนตัวของเจิ้นถั่วกงอย่างพวกเจ้าเสียหน่อยเจ้าใช้ได้ข้าใช้มิได้หรือ จักรพรรดิเจ้าทรงตั้งใจทำงานและแห่งใยประชาชนเขานับเป็นจักรพรรดิที่ดีผู้หนึ่งเยี่ยงไรก็ตามนิสัย เล่นของเขายังคงมีอยู่ตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นนรัชทายาท เมื่อเจิ้นถั่วกงยังเด็กเขามักจะถูกจักรพรรดิที่ยังเป็น รัชทายาทในเวลานั้นลากออกไปเล่นด้วยกันข้างนอกในชุดสามัญชนเสมอเขาให้เจิ้นกัวกงเรียกเขาว่าคุณชายห่วง แต่ตอนนี้เมื่อเขาพบเขาข้างนอกก็เป็นอันรู้กันว่าควรจะเรียกเขาว่านายท่านห่วง เจิ้นกัวกงรู้ว่าเมื่อจักรพรรดิเสด็จออกมาในชุดสามัญชนสิ่งที่ต้องห้ามมากที่สุดคือห้ามถวายความเคารพที่จะเปิดเผยฐานะที่แท้จริงไม่เช่นนั้นก็เท่ากับบอกว่าคนอื่นๆว่าพระองค์คือจักรพรรดิเงินก็วางและบุตรชายคนรองมองหน้ากันและพูดอย่างหมดหนทาง ไม่บังอาจไม่บังอาจในโลกนี้เป็นแผ่นดินของจักรพรรดิถนนใต้ฝ่าเท้า เช่นเดียวกับพืชและต้นไม้ทุกต้นข้างทางล้วนเป็นของจักรพรรดิถ้าข้ากล้ายืดเส้นทางไว้ใช้ส่วนตัว มิกลายเป็นทรราชข้างถนนหรือ หือคิดไม่ถึงว่าถั่วกงจะพูดเรื่องตลกหน้าตายได้น่าสนใจถึงเพียงนี้หายากจริง จักรพรรดิเจ้าหลงแซงเบิกตากว้างมองที่เจิ้นถั่วกงขึ้นขึ้นลงลงราวกับว่าเขาเป็นวัตถุล้ำค่า นายท่านห่วงทามให้อับอายแล้วตู้เจิ้นกวกอารมณ์ดีแม้ว่าตอนที่เห็นจักรพรรดิเจ้าหลงเขาจะก็รู้สึก กังวลเล็กน้อยเยี่ยงไรก็ตามนี่เป็นคราแรกที่เขาคุ้มกันภรรยาและบุตรีของเขาในการมาเผาเครื่องหอม บนใบหน้าของเขายังเผยเห็นให้ความสุขเมื่อเห็นรอยยิ้มที่ปิดไม่มิดจักรพรรดิเจ้าหลงส่งเสียงไม่หยุด เจิ้นกัวกงไม่เปลี่ยนสีหน้าและทำท่าทางเพื่อส่งสัญญาณให้บุตรชายของเขาระวังตัวแม่ทัพผู้กล้าหาญ ทั้งหมดของตระกูลอู่อยู่ที่นี่แล้วหากจักรพรรดิยังคงได้รับบาดเจ็บจะมีหน้าอันใดไปยืนอยู่ในราชสำนักได้อีก เงินก็วางยืนอยู่ห่างจากจักรพรรดิจาวหลงช่วงหนึ่งเขาเอนตัวเข้าไปพลางเอ่ยเสียงต่ำ ฝ่าบาทที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่สะดวกสำหรับพูดคุยโปรดยกโทษให้กับความผิดที่ภรรยาและบุตรีของข้าไม่ได้แสดงความเคารพท่านด้วยอย่ามาล้อเล่นหน้าถึงจะบอกว่าไม่อนุญาตให้ทำความเคารพ แต่ต่อหน้าจักรพรรดิภรรยาและบุตรียังนั่งนิ่งอยู่ในรถม้าไม่มาทำความเคารพ ถือว่าไร้มารยาทไม่ว่าอย่างไรก็ต้องออกตัวให้รู้เรื่องกันเสียก่อนเจ้าระมัดระวังเกินไปแล้ว บอกแล้วว่าไม่มีความผิดอย่างไรเล่าในใจของเจ้าเห็นข้าเป็นคนใจแคบถึง เพียงนี้หรือเป็นก๊วกเก่งทุกอย่างแต่เขาขาดความสบายสบายและความกล้าหาญของแม่ทัพผู้เฒ่า บางทีนี่อาจเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ช่วงสิบปีที่ทุกข์ยากของเขาจักรพรรดิจาวหลงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เมื่อได้ยินพ่อของนางพูดคุยกับขุนนางท่านอื่นอย่างสนุกสนานอยู่ภายนอกกู้เยียก็อดมิได้ที่จะยกมุม ม่านรถแล้วมองออกไปด้านนอกรถม้า นางเห็นด้านหลังของชายหนุ่มที่กำลังคุยกับพี่สาม เขาสวมชุดยาวสีขาวพระจันทร์มีเข็มขัดหยกสีเขียวแก่รอบเอวแผ่นหลังของเขายึดตรงงามสง่าราวกับไผ่เขียนให้บรรยากาศที่โออามแก่ผู้คน องค์รัชทายาทหนานกงเฉินหวุยรู้สึกได้ถึงสายตาอยากรู้อยากเห็นที่มองจ้องเขาอยู่และเมื่อเขาหันศีรษะไป ก็เห็นม่านของรถมาเคลื่อนไหวทันเห็นดวงตาสีดำสนิทสุกใสคู่หนึ่งก็หายแวบเข้าไปในม่านไวๆในรถม้าจวินชื่อฮูหยินเจิ้นกวงไปกินมากลมานต่อหน้าบุตรีของนางและส่ายศีรษะเบาๆดูจากท่าทางของสามีแล้ว นางพอจะเดาออกแล้วว่าใครอยู่ข้างนอกตำแหน่งชายาองค์รัชทายาทและพระสนมยังว่างอยู่บุตรีสวยนะ น่ารักร่าเริงไร้เดียงสามีความทะเยอทะยานในการเป็นแพทย์โอสถสูงนางไม่เหมาะกับตำแหน่งนั้น ไม่ต้องคิดดูก็รู้ว่าหากนางแต่งเข้าราชวงศ์ไม่มีทางได้รับการโปรดปราน และเหล่าเชื้อพระวงศ์เองก็ไม่มีทางยอมรับความเป็นตัวตนของนางได้ ท่านแม่นายท่านห่วงคือจักรพรรดิหรือ เยี่ยหัวเราะคิกคักไม่มีอันใดแปลกใหม่ เพราะในหนังสือโบราณและละครโทรทัศน์ต่างก็เรียกกันเช่นนี้ อ้อเหตุใดเจ้าคิดเยี่ยงนั้นเล่าจวินชื่อแปลกใจเล็กน้อยและอดมิได้ที่จะถามออกไป โฮฮ่าข้าเคยเห็นเด็กหนุ่มที่คุยกับพี่สาม เขาอยู่ในขบวนต้อนรับทูตแห่งแคว้นเหยียน ข้ารู้ว่าเขาเป็นองค์รัชทายาทตงกงคนที่มาพร้อมกับเขาคือคนที่ท่านพ่อเรียกว่า นายท่านห่วงไม่ต้องคิดก็รู้แล้วเยียขยิบตาอย่างชุกชนให้แม่ของนาง ดูสิบุตรีของท่านฉลาดถึงเพียงนี้เชียวนะ จวินชื่อใช้นิ้วชี้จิ้มที่หน้าผากของบุตรีและช่วยนางจัดปกกระโปรงให้เรียบร้อย วันนี้เยียสวมกระโปรงยาวสีฟ้าน้ำทะเลปักด้วยลวดลายต้นไห่ถัง เกล้ามวยผมสวยงามประดับด้วยลูกปัดดอกไม้สีฟ้าใสแจ๋วดูราวกับ ดอกไม้น้ำแข็งรูปร่างเล็กเพรียวดูน่ารักน่าเอ็นดูยิ่งนัก ไม่นานนักก็มาถึงวัดอันคิ้วเหล่าแม่นางน้อยในรถม้าที่อยู่ข้างหลังแทบจะรอไม่ไหวที่จะออกจากรถม้า องค์รัชทายาทมองไปยังแม่นางน้อยทั้งสามอย่างอยากรู้อยากเห็นและเห็นหนึ่งในนั้นสวมกระโปรงสีแดงเลือดหมู อายุประมาณสิบสองหรือสิบสามปีมีดวงตากลมโตคล้ายกับฮูหยินเงินกัวกงเล็กน้อยนางประพฤติตัวอย่างระมัดระวังดูขี้อายและแสดงท่าทีสงบเรียบร้อยในทุกการเคลื่อนไหว องค์รัชทายาทไม่สามารถบอกได้ว่าเหตุใดเขาถึงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแน่นอนว่านางเป็นผู้หญิงที่เลี้ยงดูโดยครอบครัวชาวบ้าน ดังนั้นพฤติกรรมของนางย่อมเปรียบมิได้กับกุลสตรีตระกูลดังในเมืองหลวงทันทีที่คู่เสี่ยวลิ่วลงจากหลังม้า เขาก็รีบไปที่รถม้าของแม่และน้องสาวของเขายื่นมือออกไปช่วยพยุงแม่ของเขาก่อน จากนั้นจึงยื่นมือไปที่รถม้าด้วยรอยยิ้มองค์รัชทายาทแปลกใจเล็กน้อยยังมีคนอื่นในรถม้าของ ฮูหยินเจิ้นกัวกง มือเรียวขาวราวกับหิมะยืนออกมาจากภายในรถม้าและเกาะแขนของเสี่ยวผิวตระกูลไว้ ผ้าม่านที่ปักด้วยลวดลายของดอกบ๊วยในฤดูหนาวถูกยกขึ้นจากด้านในก่อนที่ศีรษะเล็กๆซึ่งปกคลุมด้วยเส้นผมสีดำจะยืน ออกมาดอกไม้ลูกปัดสีฟ้าน้ำแข็งบนมวยผมส่องแสงพร่างพราวภายใต้แสงสะท้อนของดวงอาทิตย์ องค์รัชทายาทปลายตามองอย่างไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้ตัวเห็นแม่นางน้อยกระโดดออกมาจากรถม้าอย่างร่าเริง และยิ้มให้เสียวจิ๋วอย่างสดใสรอยยิ้มนั้นเจิดจ้ายิ่งกว่าดวงอาทิตย์ในฤดูร้อน แม่นางน้อยมีดวงตากลมโตที่ค่อนข้างคล้ายกับแม่นางน้อยคนก่อนหน้าแต่สดใสและมีเสน่ห์กว่ามาก ซึ่งทำให้คำว่าสภาพแวดล้อมที่ดีช่วยกล่อมเกลาความสามารถพิเศษปรากฏขึ้นในใจของเขา เวลานางยิ้มดวงตาที่สวยงามของแม่นางน้อยนั้นโค้งเหมือนพระจันทร์เสี้ยวคู่หนึ่ง และลักยิ้มเล็กๆขอข้างริมฝีปากของนางก็มองเห็นได้จางๆนางยืนอยู่กับคู่เสี่ยวหลิว ไม่มีใครสงสัยในตัวตนของพี่น้องคู่นี้จากนั้นมองงอไปที่นางเจิ้นถั่วกงที่มองนางด้วยความรักด้วยรอยยิ้ม องค์รัชทายาทสามารถยืนยันตัวตนของแม่นางตัวน้อยได้ทันทีถงก้าวไปข้างหน้าจงใจขัดจังหวะองค์รัชทายาทที่ตอนนี้เอาแต่จ้องมองน้องสาวของเขาและพูดด้วยรอยยิ้ม ท่านแม่คุณชายห่วงผู้นี้คือสหายที่ดีที่สุดของข้าคิดไม่ถึงว่าจะเจอเขาระหว่างทางเสี่ยวหลิว เจ้าพาแม่กับน้องไปพักที่เรือนด้านข้างที่เตรียมไว้ก่อน องค์รัชทายาทมองแผ่นหลังของแม่นางน้อยลับหายเข้าไปในซุ้มประตูในสวนหลังวัดอังนิ้ว หัวเราะและพูดติดตลกว่าเสี่ยวซานข้าก็ไม่ใช่หมาป่าดุร้ายอันใดเหตุใดท่านต้องกีดกันข้าเยี่ยงนั้น นั่นไม่ใช่น้องสาวสุดที่รักของเจ้าหรือน่ารักดีนะ ถุงชำเลืองมองเขาอย่างหวาดระแวงน้องเขยในอนาคตของข้าคือคนที่น้องสาวของข้ารู้สึกถูกใจ ด้วยตัวเองและพยักหน้าตกลงไม่ว่าภูมิหลังจะเป็นเช่นไรตราบใดที่ปฏิบัติต่อนางอย่างสุดหัวใจ ทั้งหัวใจมีนางเพียงผู้เดียวเหมือนกับที่พวกเรารักใคร่เอ็นดูนางก็เพียงพอแล้ว